เบาะหนังแบบสีดำนะ แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ มาพร้อมกับในส่วนของ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ แบบไร้สายมีมาให้แล้วเช่นเดียวกัน คันนี้ใส่เป็นล้อ Oversize ครับ เป็นล้อ Oversize ขนาด สามสิบห้าคูณสิบสองจุดห้า Oversize คืออะไร ใส่คิ้วล้อแบบ Victor ที่มีสันมีเหลี่ยมแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เลย เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ครับครอบมาเลยครับ แบบสไตล์อเมริกันนะครับว่า เขาทำงานกันแบบไหนนะครับ มันก็จะมีสไตล์แบบสีส้ม หรือว่าจะเอาแบบสีขาวลูกค้าเลือกได้นะ รอบกันชนด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ ล็อกแห่งฟอร์ดพระนครนะครับ โชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งนะครับ บนถนนเกษตรนวมินทร์นะครับ ตรงต่อหม้อที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ที่ใครๆก็ต้องพูดถึงนะครับฟอร์ดเกษตรนวมินทร์เดี๋ยววันนี้ผมพาชมรถคันหนึ่งครับ เป็นสายคลีนแต่งแบบเรียบๆยกสาม เดี๋ยวพาชมรอบคันกันก่อนว่าคันนี้มีความหล่อลงตัวกับสายคลีนยังไง แล้วแต่งอะไรกันไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละจุดนะครับว่ารถคันนี้เป็นรถรุ่นอะไรนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถรุ่น Sport ขับสองนะครับ ราคาค่าตัวนะครับจะอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ คันนี้มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะครับแบบหก สปีดนะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ เอ่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ อ่ะ เรามาชมกันก่อนเลยว่าทีละจุดของเราเนี่ยสายคลีนแบบนี้เขาแต่งอะไรกันไปบ้าง เริ่มจากในส่วนของตัวกระจังด้านหน้านะครับ กระจังด้านหน้าทรงสุดฮิต Raptor วี หก มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี แบบ สาม จุดด้านบน เดี๋ยวผมจะเปิดประตูให้ดูนะครับว่า เขาทำงานกันแบบไหนนะครับ มันก็จะมีสไตล์แบบสีส้ม หรือว่าจะเอาแบบสีขาวลูกค้าเลือกได้นะ แล้วก็สามารถทำกิมมิคว่าจะเอาเป็นสีแบบดำขีบเงินหรือว่าดำขีบขาว แต่ว่าคันนี้ขอเป็นแบบสีดำด้านนะครับ มาพร้อมกับในส่วนของตัวชุดแต่งที่เป็นของตัว Victor นะ Victor นะ ก็คือมาใหม่แล้วนะครับ ก็คือเราใส่มาให้กับในส่วนของครอบกันชนด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยเราก็จะมีสัญลักษณ์แบบ Victor แบบนี้นะครับ คือจริงๆเนี่ย Victor เนี่ยเขามีมานานแล้วกับตัว Everest แล้วตอนนี้เขาเริ่มมาทำในส่วนของตัว Ranger นะครับ ก็ทำให้มีมิติมากยิ่งขึ้นมีเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าที่อยากจะแต่งแนว Victor นะครับ มาดูด้านข้างนะครับ คันนี้ครับ ใส่คิ้วล้อแบบ Victor ที่มีสันมีเหลี่ยมแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เลยนะ แล้วก็จะมี สัญลักษณ์ของแท้เนี่ยเขาจะเป็นแบบแผ่นเพลทนะ สีเงินแบบนี้นะครับ คันนี้เราทำ fitment นะครับทำการยกสูงให้ถึง สาม นิ้วด้วยกันนะครับ มาพร้อมกับตัวล้อที่เป็นล้อแบบแวมไพร์นะ แวมไพร์มันจะคล้ายๆกับตัว Y แบบนี้เป็นสีดำแบบขีบเงินนะ คันนี้ใส่เป็นล้อ oversize ครับ เป็นล้อ oversize ขนาด สามสิบห้าคูณสิบส องจุดห้า oversize คืออะไร oversize เนี่ยเป็นยางที่วัดจากด้านล่างที่พื้นนะครับขึ้นมาถึงจนข้างบนนี้เลยนะแล้วก็ สิบสองจุดห้า เนี่ยก็คือหน้ายางนะครับก็ตีเป็นประมาณหนึ่งไม้บรรทัดนะครับพร้อมทั้งนี้ครับเราใส่ในส่วนของปีกนกที่เป็นปีกนกของโย่งครับรองก้อนหนุนนะครับเราใส่ให้ไปแล้วนะครับคันนี้ยกให้ถึงสามนิ้วด้วยกันเราใส่ปีกนกเพื่อทำให้องศามันเทียบเท่าเดิมจากตัวโรงงานนะมันจะได้ไม่ต้องกินตัวเนื้อยางของเขานะครับนี่ไหมนี่ใส่อย่างนี้เลยนะถ้าใครชอบแบบใส่ครีมแบบนี้ก็เลือกทักกันเข้ามาแล้วก็แต่งแบบสไตล์แบบนี้นะครับคันนี้เราใส่กันสาดใส่ฟิล์มแบบขนาด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลองเบ้ามือจับมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ติดในส่วนของสติกเกอร์ แบบ Ranger นะครับแล้วก็มีตัวข่วนแบบนี้มาให้แล้วนะครับแล้วก็พร้อมทั้งฝาท้ายข้อฝาท้ายที่เป็นเหมือนรุ่นพี่ใหญ่ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ครับครอบมาเลยครับแบบสไตล์อเมริกันนะครับแล้วก็เป็นสีดำขอบตัวหนังสือจะเป็นสีขาวแบบนี้นะตัวนี้ไม่ได้ใส่อะคริลิก Ranger นะก็จะเป็นสไตล์แบบ clean clean แบบเรียบๆสีขาวอะไรอย่างเงี้ยแบบสวยนะครับแล้วก็มาดูภายในกันนิดนึงครับสำหรับตัว Sport นะครับ นี่ภายในภายใน Sport เนี่ยมันจะเป็นแบบสีดำนะครับเป็นเบาะหนังแบบสีดำนะแล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับมาพร้อมกับในส่วนของ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับแบบไร้สายมีมาให้แล้วเช่นเดียวกันนะครับหน้าจอเรือนไมล์ก็จะอยู่ที่ แปด นิ้วพร้อมพวงมาลัยแบบ Multi Function มี Cruise Control มาให้ในตัวนะครับแล้วก็ในส่วนของ Push Start Smart Entry ไฟหน้าแบบ Auto มีมาให้นะครับแล้วก็มีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง สี่ โหมดด้วยกันนะครับมีโหมดประหยัดโหมดปกติโหมดถนนลื่นโหมดลากจูงมีมาให้แล้วแล้วก็เกียร์คันนี้สามารถ shift ได้ด้วยนะครับเป็นเกียร์บวกลบแบบหก speed นะครับประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวภายในเนาะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ด้านหลังนิดนึงครับด้านหลังของเราเนี่ยมันจะมีในส่วนของตัวช่องแอร์ด้านหลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ช่องต่อไฟขึ้นมาแล้วก็เพื่อที่ว่ารองรับในส่วนของอะแดปเตอร์ในส่วนของตัวมือถือของลูกค้านั่นเองนะครับภายในก็จะเป็นแบบสปอร์ตดำๆแบบนี้นะ หล่อๆกันแบบนี้เลยนะอ่ะวันนี้ก็พามาให้ชมในส่วนของตัวที่เป็น รุ่น Sport ใส่ชุดวิกเตอร์แบบยกสามสไตล์แบบ clean clean แบบนี้นะครับถ้าใครชอบแบบนี้นะครับก็ทักกันเข้ามาได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หรือคลิกลิงก์ที่ ไลน์ นะครับ add ไลน์ให้ผมแนะนำแนวทางในการแต่งแนะเอ่อให้เป็นที่ปรึกษาในการออกรถนะครับก็ บอกกันเข้ามาได้เลยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับในส่วนของการแต่งรถว่าแต่งแล้วเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงนะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณมากนะครับที่รับชมยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดหัวใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ